เงิน100ในเมืองไทยซื้อของเล่นอะไรได้มั่ง100 บาท ถ้าซื้อที่เมืองจีนก็ถูกกว่านี้แต่ที่เมืองไทยเนี่ย100 100หมดนะกระบอกเล็ก กระบอกใหญ่ นะ คือ100หมด ชิ้นละ100 M16 กล่องละ100กันดั้ม ก็100เครื่องบิน ก็100ถือว่าไม่แพงนะ แต่ความคงทนก็คิดว่าคง หรือเปล่าไม่ทราบ อันนี้ของเด็ก ผู้หญิง100เป็นหมอด้วยนะมีเป็นหมอ มันได้ไปแล้ว นู่น100 100มันคิดง่ายอ่ะ ตั้งราคาเดียวเลย ตอนนี้ก็100มันมี150เนี่ยอันนี้น่าจะ150 150ตรงนี้ นอกนั้น100อ๋อเขาซื้อครบ300ซื้อครบ300ซื้อในราคา ชิ้นที่4ก็ในราคา100 150ซื้อได้ราคา100ตรงนี้คือ150โอ้โหพูดถึงได้ ของแปลกหูแปลกตาถ้าไปตั้งโชว์นี่สวยมากนะ เนี่ย อ๋อมันมีหลายราคาอันนี้ ก็ติด350 200
หมดแล้วเนี่ย
250เอ้ราคาไม่เท่ากันเหรอตรงนี้250เหรอ
อะไรนะครับ
พรุ่งนี้250เหรอ
ใช่
อ๋อแล้ว100อยู่ตรงนู้น
ใช่ครับทุกกองเลยครับ100 บาทนะครับ
ยกเว้น
บางตัวที่มีราคา
อ๋อ ที่มีราคาก็คือตามนั้น
ครับ ทุกตัวจะมีราคา
ให้เด็กๆมาเลือกได้เลย เยอะโอ้เยอะมาก เป็นร้อยร้อยอย่าง ต้องเลือกกันเอาเองครับ มีตามราคา ตรงเนี้ยกองพวกเนี้ย100ตรงนี้ร้อยร้อยอยู่นี่ เนี่ย100 นี่ก็100ถือว่าถูกมากถ้าเทียบสมัยก่อนถ้ารุ่น 20-30 ปีก่อนนี่ของเล่นแพงกว่านี้เยอะนะ มายุคนี้แต่คุณภาพมันน่าจะ คุณภาพอาจจะเป็นรองลงมา สมัยก่อนของเล่นแพงแต่คุณภาพดี อันนี้ก็พอเขาเรียกว่าพอใช้ได้ เนี่ยรถโอ้โห
เพราะจริงๆแล้วเมื่อก่อนขายอยู่3,100 3,100เมื่อก่อนตัวละ15 บาทเอาไม่ใช่ดิอันละ3 กิโล เอามันขาย4,100อันนี้ เอาสิแจกเด็กๆยกเองกินทั้งหมด
นี่ก็100ตัวนี้เคยเล่นแล้ว งับ นี่เป็นรถถังนะ พวกนี้เป็นรถถังเลยเหรอ หรือว่าเป็นอะไรเป็นรูปเป็นรูป
ก็ต่อครับแล้วก็ต่อประกอบไป
เป็นพลาสติก ใช้ประกอบเอาอ๋อฝึกประกอบเอา แล้วเล่นได้เลย วิ่งได้ไหม
ตั้งโชว์
อ๋อตั้งโชว์ อ๋อเป็นอุปกรณ์สำหรับ ตั้งโชว์ตั้งเล่น ใช้ประกอบเอา150ก็ร้อยกว่าบาทมันก็ไม่แพงนะก็น่าเล่นนะ เมื่อกี้เห็นตัวนี้วิ่ง หยุดแล้ว <laughs> ปลาฉลาม อันนี้750เยอะมาก200 บาทนี่ถือว่าไม่แพงนะอันนี้ หมุนได้ด้วย โอ้ยโอ้ย อันนี้จอ วาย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  มันวิ่งเข้าหา750บังคับ อ๋อบังคับได้ด้วย บังคับ โอ้ยดีๆทั้งนั้นเลยนะ ต้องมาดูกันนะ โห นี่120อ่ะ พี่แจ๊สศรีนครินทร์ตอนนี้ กำลังจัดรายการอยู่ รวม ของเล่น ทุกรูปแบบนานาชาติ เป็นต่อตั้งโชว์เล่นได้ มีหมด เกมต่อก็มี เยอะเยอะมาก โอ้นี่เป็น รวมๆแล้วหลายร้อยชิ้นนะ เป็นพันชิ้นอ่ะ เนี่ย100มี100ขึ้นไปอ่ะ เท่าที่ดู 450ราคาจะติดบอกหมดเลย อันนี้150 ไอรอนแมน ทีมมาเวล ซูเปอร์ฮีโร่150โอ้เยอะมาก เยอะแบบจุใจ ทั้งการ์ตูนอะไรมีหมดเลย เนี่ยเกมต่อ เกม เกมต่ออะไรพวก ต่อเป็นรูปร่างเนี่ย ต่อพวกรถไฟรถอะไรเนี่ยเขามี โอ้น่าเล่นทั้งนั้นเลยอ่ะน่าซื้อทั้งนั้นเลย ดูไว้ตัวไหนนะเพราะว่า ต้องเล็งเอาไว้ตัวไหนที่ชอบ เลือกกันสนุกเลยเนี่ย แต่ประมาณ100-200ก็พอก็เล่นได้แล้ว ชอบชิ้นไหน ดูกันนะครับ500นี่500-600อ๋อนี่เหมือนในตัวที่เป็นหมื่นเลยเนี่ยตัวนี้5,000เนี่ยตัวนี้เห็นมัน ตัวละ8,000 10,000ตัวเนี้ย แต่นี่เขาก็เป็นรูป หน้าคล้ายกัน สวยนะรถตักอะไรนี่เหมือนมากเลยเหมือนจริงอ่ะ300รถแข่ง อย่างที่บอกมีทั้งประกอบตั้งโชว์กับมีทั้งเล่นได้
0 1 0 ขอเชิญหมายเลข B0 1 0
นี่เกมต่อแล้วนี่300เกมต่อเป็น เหมือนบ้านเราของไอ้ที่อะไรอ่ะที่ตามห้างที่ก็มีต่อ อันนี้เป็นกล่องเลยต่อกันเอง นี่แฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย อันนี้เมจิก <laughs> ใช่ป่ะให้แฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะ
ขอเชิญหมายเลข B0 1 2ขอเชิญหมายเลข
เกมต่อมัน400อ่ะ400 600มันอยู่ที่แบบ
ขอเชิญหมายเลข B0 1 2
อันนี้เป็นเกมต่อทั้งนั้นเลยเกมต่อแบบเนี้ย มีราคาบอก